ทองคำ TP ไปแล้ว 3 ไม้นะครับ ยินดีกับทุกคนที่ได้กำไรกันไปด้วยนะครับ ทั้งคนที่อยู่ในห้อง VIP นะครับ หรือว่าคนที่ได้ดูคลิปวิเคราะห์ทองย้อนหลังเมื่อวานนะครับ เป็นไงฮะ นอนในสุดทองก็วิ่งหลังจากอึดอัดมา 2 วัน ถูกไหมเนี่ย sideway มา 2 วันเนี่ยอึดอัดมากนะครับ แผนเมื่อวานเป็นยังไงเอ่ย แผนเมื่อวานคือให้ sell ตรงนี้ใช่ไหมประมาณ 2037 นะ2040เนี่ยในโซนแดงนี่แหละนะลองย้อนกลับไปดูนะจะเป็นโซนนั้นนะครับ เพราะในห้อง VIP ก็ให้ในโซนนั้นไป นะครับ ก็มองภาพว่าทองคำเห็นไหมขึ้นตรงนี้เพื่อลงมานะครับ และเราแอบลักไก่กันเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่อยู่ในห้อง VIP ก็จะได้สัญญาณ buy ตรงนี้ไปด้วยเห็นไหมครับเนาะให้กด buy ตรงราคานี้เลย นะครับ แล้วก็ถือไปเท่าไหร่ TP สุดท้ายแล้วนั้นเนี่ย นะครับพันกว่าจุดเลยนะถึง 35 นะครับเนาะโหพันกว่าจุดเลยนะในห้อง VIP ที่ได้กันไป นะครับเนาะแล้วก็เก็บ sell นะติดไม้ตอนตีหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณไม่ต้องตื่นตีหนึ่งคุณก็ติดไม้เนาะเพราะเราเทรดแบบ pending order กัน จำได้ไหมนะ pending ไว้ติดแล้วก็ ลงมาก็ ตื่นเช้ามาก็คือ TP นึกออกป่ะเนี่ยตื่นเช้ามาคือ TP ทุกคนอ่ะ ใครตื่นเที่ยงก็แบบอ้าวตื่นมาพอร์ตโตเฉยเลย <laughs> ก็จะเป็น feel นี้นะครับ และ เมื่อตะกี้เลยถูกไหมให้ sell ในโซนนี้โซนสีแดง นะครับ ก็ลงมา TP เรียบร้อยนะครับ เป็นการเก็บสั้นกันนะครับเนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ทองให้เนาะว่าภาพใหญ่เนี่ยจะไปในทิศทางไหนต่อ ดีไหมดีนะครับก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจออกมาวิเคราะห์ทองให้ทุกคนในทุกๆวันนะครับขอเพิ่มเติมนิดนึงเนาะสำหรับคนที่อยากเข้าห้อง VIP ด้วยกันนะครับ ก็วิธีการเข้าง่ายๆมากเลยนะครับ แค่คุณเปิดพอร์ต XM นะครับ เติม 100 เหรียญก็คือเข้าได้แล้วนะ ใครอยากได้คอร์สเรียนฟรีเพื่อให้เทรดเองได้เก่งยิ่งขึ้นต้องผมขอบอกแล้วว่าในห้อง VIP เนี่ยหลายคนเทรดกันเองได้แล้ว ใครที่อยู่เกิน 3 เดือนคือเทรดเองทำกำไรได้วันหนึ่งโอ้โหหลายหมื่นบาทเลย นะครับ คือผมยินดีกับทุกความสำเร็จของพวกคุณด้วยจริงๆนะ เนี่ยซึ่งคอร์สเรียนที่ผมทำมาให้ก็คือคุณเติม 200 เหรียญคุณก็ได้คอร์สติวฟรี 2 วัน คุณเติม 500 เหรียญคุณก็ได้คอร์สเรียนพฤติกรรมทองไปเรียน เห็นไหมครับ แล้วคุณก็ได้โบนัสอีก 100%ด้วย นะครับ สูงสุด 500 เหรียญ สรุปง่ายๆ คุณเติม 500 เหรียญ คุณได้อีก 500 เหรียญ คุณได้คอร์สฟรีไปอีก 2 คอร์สห้อง VIP ถาวร นี่คือสิ่งที่ผมจัดให้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้กำไรให้ได้มากที่สุด โอเคไหม ไอเราเองทำกำไรอ่ะมันง่ายมาก แต่จะพาคนอื่นทำกำไรเนี่ย ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายในชีวิตอย่างนึงเลยนะครับ ซึ่งก็ สำเร็จมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับก็คือทำให้คนได้กำไรมาเยอะแล้วนะก็ ใครอยากได้กำไรนะครับก็มาอยู่ด้วยกันได้นะครับน้องมาเรียนก็ได้นะโอเคไหมนะครับหรือว่าใน Channel นี้นะครับใน YouTube นี้ผมก็มีเป็นคลิปวิดีโอสอนฟรีเยอะมากๆนะครับรวมกว่าโห10 ชั่วโมง20 ชั่วโมง ถ้าเกิดรวมวิเคราะห์ทองรายวันย้อนหลังก็ 50-60 ชั่วโมงได้นะครับในการสอนเทรดนะครับก็ไปเรียนย้อนหลังกันให้เต็มที่นะครับเพื่อที่จะรับความรู้และเอาไปลงทุนกันต่อนะครับเนาะ เราเทรดนะครับเราเทรดแบบนักลงทุนนะเดี๋ยวนี้ในท้ายคลิปของการวิเคราะห์ทองเนาะผมจะสอนในการ เทรดยังไงให้มันเปลี่ยนชีวิตด้วยนะครับก็เดี๋ยวพอวิเคราะห์ทองเสร็จปุ๊บผมก็จะมาสอนว่าเราจะเทรดยังไงให้เปลี่ยนชีวิตนะอย่าเรียกว่าสอนเลยเรียกว่าผมมาแชร์แล้วกันนะผมมาแชร์แนวคิดดีๆในการเทรดเพื่อเปลี่ยนชีวิตให้กับทุกคนแล้วกัน นะครับเนาะแล้วก็ อย่าลืมนะครับเข้ากลุ่ม Open Chat ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยู่ในห้อง VIP ผมก็ส่งให้แล้วเนาะ นะครับเป็น checklist ของเทรดเดอร์นะครับก็จะส่งให้แล้วนะครับว่าถ้าเราอยากเก่งขึ้นอยากเทรดสำเร็จเนี่ย ในแต่ละวันเราต้องทำอะไรบ้างนะครับก็ทำเป็น checklist ส่งให้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะใครอยากแคปก็คือแคปได้เลยนะ หน้าตา checklist ก็จะประมาณนี้นะครับ1วันเราทำอะไรบ้างนะครับก็1จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนาะวันอาทิตย์ก็แล้วแต่นะอาจจะไปเที่ยวไปทำนู่นนี่นั่นพักผ่อน ตามสบายนะครับแต่ว่าทำ7วันได้ก็ดีนะครับต้องไปอ่านหนังสือ15หน้านั่งสมาธิ15นาทีเขียนขอบคุณ10อย่างนะคุณลองอ่านดูนะครับแคปไว้ก็ได้ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมทำจริงทั้งหมด นะครับเนาะและทำให้ผมสำเร็จนะครับก็เอามาแชร์ด้วยกันนะครับเนาะเป็นความรู้ดีๆแล้วก็ฟรีๆมาแชร์ให้นะครับ โอเคไหมนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ไอ้เต้าทองคำกันดีกว่านะครับเนาะว่า เขาเนี่ยจะไปในทิศทางไหนต่อนะครับ นะฮะ ทองคำนะครับในภาพใหญ่เนี่ยนะครับผมก็ยังคงมองว่ามันยังคงเป็นหน้า sell เหมือนเดิมนะครับ เนาะยังคงเป็นขา sell นะครับขา sell ที่มันได้เปรียบเนาะ ถ้าเกิดใครได้ดูย้อนหลังก็จะเห็นว่าเนี่ยผมวิเคราะห์ไว้ว่าโอเค ทั้งหมดเนี่ยมันยังลงได้อีกนะ ชุดนี้นะครับคุณต้องเข้าใจว่า segment นี้นะทั้งชุดเนี่ยทั้งชุดนี้ภาษาคน มันเป็นแค่ชุด rebound ขึ้นเพื่อลงต่อ โอเคไหม มัน rebound ขึ้น เพื่อลงต่อมี new low เลย เนี่ย มี new low แบบนี้เลยนี่คือความคิดเห็นของผม นะครับถามว่าผิดได้ไหม ผิดได้ครับ ในกรณีที่ ตรงนี้คุณจะต้องคิดให้ได้เหมือนผมนะถ้าคุณอยากเทรดแล้วได้ตังค์นะ คุณต้องคิดให้ได้เหมือนผมนะ คุณต้องตั้งเงื่อนไขการเทรดด้วยนะครับเช่นตรงนี้ผมมองว่ามันต้องลงต่อ เงื่อนไขของผมคือง่ายๆครับมันจะลงมี new low ได้นะ เงื่อนไขอย่างเดียวเลยข้อเดียวเลย คือเขาเนี่ย นะครับเขาเนี่ย นะครับห้ามหลุด เดี๋ยวผมขอลบจุดนี้ไปก่อนปุ๊บ ผมตีเส้นใหม่ให้ ห้ามมาแตะที่ 2039 นึกออกไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาวิ่งมาแตะ 2039 ไอ้เงื่อนไขสีน้ำเงินเนี่ย มันผิดแล้วนะ โอเคไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาวิ่งมาแตะ 2039 คือเงื่อนไขสีน้ำเงินผิดแล้ว มันจะเป็นแบบไหน อันนี้เดี๋ยวผมจะทำวิเคราะห์ให้นะ ถ้ามันยืนเหนือขึ้นมา มันก็อาจจะวิ่งขึ้นมานะครับ ปุ๊บย่อแล้วก็ไปเลย จะเป็น feel แบบนี้อันนี้เดี๋ยวรอมันผิดเงื่อนไข เงื่อนไขข้อที่ 1 ฉะนั้นจุด stop loss ของขา sell ในชุดนี้ ไม่ว่าคุณจะเทรด sell จุดไหนก็ตาม stop loss อยู่ที่ 2039 2041 ประมาณนั้น โอเคไหม ยืนเหนือกว่านี้ อย่านะครับ อย่าไปเล่น sell ถ้ามันยืนเหนือกว่านี้นะ โอเคไหมครับ เราถามว่าจังหวะเก็บ sell ตรงนี้มีไหมมี แต่ว่าเดี๋ยวอัปเดตให้ ตอนนี้เรามาโฟกัสสำหรับคนที่อยากเทรดวันนี้ วันนี้ผมยังมองว่าเนี่ยมันเป็นหน้า sell แล้ว มันขึ้น มันจบแล้ว มันขึ้นครบจบทุกอันแล้ว นึกออกปะจบทุกอันคืออะไร มัน retest ขึ้นไปเสร็จแล้วนะครับ retest ขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ยขา sell นะครับนะลองไปดูบทเรียนนี้นะ ผมทำไว้ใน YouTube แล้วนะครับ เจาะลึกจุดกลับตัว โอเคไหมเจาะลึกจุดกลับตัว เห็นไหมครับ นี่มันจะ feel แบบนี้ปึ๊บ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 ลองไปดูนะ เจาะลึกจุดกลับตัวใน YouTube โอเคไหมในช่องผมนี่แหละนะครับ ใน playlist คลังความรู้เทรดเดอร์ไปเรียนในคลิปเดียวนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่ามันทำ pattern กลับตัว พร้อมที่จะลงมี new low ต่ำกว่า 2,000 แล้วนะครับ แต่เหมือนเดิมนะ เงื่อนไขทั้งหมดนี้นะครับ ห้ามยืนเหนือ 2039 เนาะนะครับ ตอนนี้ก็ยังมองลงอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะสะสม sell บริเวณไหนนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันสะสมได้หมดเลยนะ โซนนี้เนี่ยสะสม sell ได้หมดเลยนะครับเนี่ยใครงกหน่อยก็มา sell แถวนี้ก็ได้ 36เนี่ย36 38เนี่ยงกหน่อยนะ จะได้ SL ใกล้ๆไงจะได้ SL ใกล้ๆนะครับเนาะหรือว่าเอ้ยใครเห็นจังหวะนะ แอบ buy ได้นะเดี๋ยวนี้แอบ buy ได้มีคน buy แล้วเมื่อกี้ไวกันจริงนะฮะมีคน buy ขึ้นมานี้ปึ๊ด100 200 100จุดก็เก็บได้นะครับไอจังหวะเก็บสั้นอ่ะคือมันเป็น skill จริงๆนะ แต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับ เร็วๆนี้นะครับ น่าจะในเดือนหน้าเนาะผมก็จะทำเป็นคอร์สเรียนนะสอนเทรดสั้น ซึ่งคอร์สนี้นะครับจะสอนให้ทุกคนเทรดสั้นทำกำไรระยะสั้นได้นะครับซึ่งสัมมนานี้นะครับก็สำหรับคนที่เปิดพอร์ตนะก็จะได้ไปฟรีๆเลยนะครับเนาะแต่เดี๋ยวมา spoil ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะเผื่อใครอยากเรียนเทรดสั้นนะครับเนาะก็เปิดพอร์ตนะครับเนาะเงื่อนไขแบบนี้แหละนะครับเนาะเดี๋ยวจะมีเงื่อนไขมานะครับเนาะก็ทุกคนสามารถเข้าเรียนได้ฟรีนะครับแค่ทำตามเงื่อนไขนะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับสำหรับการเทรดสั้นนะครับเพราะว่ามี feedback นะในกลุ่มเอ้ยบางคนเขาว่างนั่งจ้องกราฟอย่างเงี้ยคือต้องเข้าใจก่อนว่าสไตล์การเทรดของผมเนี่ยนะครับเป็นสไตล์การเทรดที่ ไม่เน้นเฝ้าจอเนาะนะครับคือเปิด pending order ไว้นะครับติด order ปุ๊บ คือเราไม่ต้องทำอะไรไงตั้ง pending ตั้ง TP ตั้ง SL แล้วก็ match ปุ๊บก็โอเคถ้าเราว่างก็เอามาดู นึกออกไหมจะเป็นสไตล์แบบนั้นนะครับแต่ว่าก็มีบางคนที่เขานั่งเฝ้ากราฟเขาอยากเก็บสั้นๆนะครับก็เดี๋ยวจะทำมาให้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเรียนเลยนะครับแบบละเอียดเนี่ยมันก็จะมีเป็นเทคนิคนะครับที่เทรดใน time frame เล็กได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเทคนิคตรงนี้นะครับจะอยู่ในเป็นตัวคอร์สเรียนนะครับของกฎสูตรติดหยิบเงินล้านนะครับซึ่งเป็นคอร์สเรียนนี้ นะครับเนาะกฎสูตรติดหยิบเงินล้านนะครับก็จะในคอร์สเรียนเนี่ยก็จะมีเทคนิคในการเล่นสั้นด้วย นะครับก็จะบอกรายละเอียดไว้นะครับเนาะทั้งเป็นคลิปวิดีโอสอนแล้วก็มีชีตเรียนให้นะครับเนาะบางคนอยู่ในคอร์สเรียนนี้แล้วแปลกใจว่าเฮ้ยโค้ชทำไม ชีตเรียนกับคลิปมันไม่เหมือนกันนะครับคือคลิปอะนะครับมันเป็นอีกแบบหนึ่งคือให้คุณจดเองได้เลย ส่วนชีตเรียนเนี่ยนะครับจะเป็นเทคนิคเป็นสรุปเป็นรูปให้คุณเห็นมากกว่าเนาะจะเป็นแบบนี้นะมันจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับเนาะซึ่งก็อยากให้คุณทั้งจดวิเคราะห์หัดวาดรูปคือใจจริงที่ผมไม่ได้แจกชีตให้มันเหมือนกับสไลด์เป๊ะๆในคอร์สเรียนอ่ะเพราะผมอยากให้คุณวาดรูปมันแหละ ดูอย่างเดียวไม่จำครับคุณเชื่อดิผมสำเร็จมาได้ว่าผมนั่งวาดรูปกราฟ นะแล้วผมเชื่อว่ามนุษย์เราอ่ะจำเป็นรูปภาพ มนุษย์เราจำเป็นรูปภาพนะครับถ้าคุณอยากเก่งคุณวาดรูปกราฟเลย นะถ้าคุณวาดรูปกราฟได้ยิ่งดีเนี่ยผมตีกราฟผมวาดอะไรเพราะผมวาดรูปได้ไงทุกอย่างมันเริ่มจากการฝึกวาดรูปนะครับก็ คอร์สเรียนนี้ก็คือยังมีโปรโมชั่นอยู่นะจาก 50,000 เหลือ 15,900 นะครับแล้วก็คุณจะได้ของแถมอีก7ชิ้นนะทั้งห้อง VIP ห้อง coaching นะ Time Keeper เคล็ดลับการออมหุ้นแบบ VI นะ Super Trader Online Master Class หรือว่าคอร์สเรียน Elliott Wave นะ7คอร์สนี้ก็จะเป็นของแถมนะครับที่แถมให้คุณหมดเลยนะครับเนาะก็แถมให้ไปเรียนกันนะครับเนาะแล้วก็คอร์สหลักก็จะเป็นกฎสูตรติดยิ้มเงินล้าน 50,000 กว่าบาท นะครับก็มีโปรเหลือ 15,900 นะครับก็ใครสนใจโปรก็ทักมาก่อนที่มันจะหมดนะครับเนาะ เราก็ต้องถามแอดมินดูว่าโปรนี้หมดหรือยังนะครับถ้าเกิดบอกยังมีอยู่ก็คือต้องรีบโอนนะครับนะถ้าเกิดมันหมดแล้วก็คือราคาก็จะไม่ใช่ราคานี้นะครับก็ต้องให้แฟร์ๆกับคนที่ สมัครก่อนด้วยนะครับเนาะก็ใครอยากเรียนก็ทักแอดมินมาได้ นะครับ เนาะ same same นะทองคำก็ ตอนนี้นะครับก็จำได้ไหมก็บอกว่าให้ก็สะสม sell ในโซนนี้ละกันนะครับเนาะเพื่อที่จะลงมานะครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะลุ้นมี new low นะครับแล้วก็ จุดที่ต้องระวังนะครับสำหรับเจ้าทองคำนะครับตอนนี้ก็จะมีเป็น จุดตรงนี้นะครับที่มันมีแรงซื้อนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับ กรอบเล็กๆนะตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ระวังมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะ นึกออกไหมเนี่ยโซนสีแดงคือโซน sell นะสีเขียวก็โซนที่มีแรงซื้อนะเป็น demand zone นะครับเนาะใครอยากเรียน order demand zone คร่าวๆก็ สัมมนาล่าสุดเลยนะกดคลังความรู้เทรดเดอร์นะเข้า playlist กดคลังความรู้เทรดเดอร์นะครับเลื่อนลงมาล่างสุดเลยเอาไว้นั่นแหละ นะครับนะ เนาะ โอเคนะครับแล้วก็จะมีโซนแนวรับข้างล่างอีกนะครับจะประมาณโซนนี้ เนาะโซนนี้นะครับที่เป็นแนวรับ แล้วก็มีโซนตรงนี้ ปึ๊บ นะครับ2020เนาะนะก็ มองว่าการที่ทองคำมันจะลง ผมมองว่ามันต้องลงแรงเลยแหละ นึกออกปะ มันต้องลงแรงเลยนะครับมันต้องลงแรงเลย นะครับเนาะมันไม่น่าจะลงแบบธรรมดาได้แล้วเพราะว่า แนวเนี้ย2020เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับลองนักเรียนลองเปิดใน checklist ดูนะว่าทำไมถึงแข็งแรง นะครับเนาะโอ้โหแข็งแรงจัดๆเลยนะครับ เนี่ยแข็งแรงมากนะครับ2020นะครับผมมองว่าวันนี้สมมุติถ้าเกิดทองรูดเนี่ยมันอาจจะเป็นรูปแบบนี้นะขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยแล้วก็รูดแบบลงทีเดียวเลย นะ ลงตรงนี้อาจเด้งน้อย แล้วก็ลง นะครับเพราะวันนี้มีข่าวด้วยเนาะตอนทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเนาะ ตรงนี้ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะ 2,000 กว่าจุดทองคำนะครับก็ได้อยู่นะครับโอเคเลยนะครับเป็นไปได้เลยเนาะวันนี้นะครับก็ มองแผนไว้ประมาณนี้นะครับก็เน้นสะสม sell ไปก่อนแล้วกัน นะครับ โอเคไหม นะครับวันนี้ทองคำเน้นสะสม sell แต่อย่าลืมวาง SL ด้วยนะครับวาง SL 2039 นะครับหรือถ้าเกิด ใคร อยากจะเล่นแบบ safe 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 zone สำหรับสาย sell คือยังไงครับคือ เผื่อใครไม่ได้อยู่ในห้อง VIP แล้วกันนะครับเนาะถ้าคุณไม่ได้อยู่ในห้อง VIP แล้วอยากเทรดเองแล้วอยากเทรดแบบปลอดภัยนะครับโซนหนึ่งที่ผมแนะนำเลยก็คือโซนจุดนี้ครับ เห็นโซนโล่งๆตรงนี้ไหม เนี่ยครับโซนสีแดงตรงนี้ ตั้งแต่ 2018 นะถึง 2000 เนี่ยนะครับเนี่ยโซนเนี้ย คุณสามารถเทรด sell ได้ ล้นๆเลยนะในโซนนี้ นะครับโซนเนี้ยนะครับคุณสามารถ sell ได้ทั้งโซนเลย ตรงนี้จะเป็นโซนที่มีความปลอดภัยมากสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในห้อง VIP ด้วยกันแล้วเอาไปเทรดเอง นะครับโซนนี้จะมีการ sell ได้ปลอดภัยมากสำหรับห้อง VIP คือผมอัปเดตให้ real time อยู่แล้วนะครับว่า จังหวะตอนนี้เป็นยังไงควร buy ควร sell ตรงไหนนะครับเรามีแผนยังไงกันบ้างนะครับก็อัปเดตให้อยู่แล้ว นะครับเนาะก็แนะนำก็มาอยู่ในห้อง VIP ด้วยกันก็ได้นะครับเนาะจะได้ เจอแผนมาอัปเดตแผนด้วยกัน นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้ไปตัดผมด้วยเนี่ยสังเกตเห็นผมไหมยาวแล้ว แล้วก็จะแถมเกี่ยวกับเทคนิคการปั้นพอร์ตด้วยเนาะเกือบลืมไปเลยนะครับ <coughs> สำหรับการปั้นพอร์ตนะครับคือ เวลาเราเทรดเนาะผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับจากใจเลยนะ เราเนี่ยนะครับ เราควรจะ มี2พอร์ตนะ ครับมี2พอร์ตนะไม่ใช่มี2พอร์ตสิเรียกว่า เราควรจะโฟกัสการเทรดให้ถูกจุด นะครับ การเทรดเนี่ยมันจะมี2แบบนะครับแบบแรกคือเทรดเพื่อสร้างนะครับ cash flow นะครับหรือว่ากระแสเงินสดนะ การเทรดแบบนี้คือการที่เรา day trade ถูกปะแล้วก็เอาเงินมาใช้นึกออกปะ สมมุติทุนเท่าไหร่ดิ ทุน 50,000 อย่างเงี้ย นะครับเทรดได้สมมุติเทรดได้สัปดาห์ละ เท่าไหร่ดีเทรดได้สัปดาห์ละสัก 5,000 อย่างเงี้ยนะครับเราก็เอา 5,000 เนี่ยนะครับมาใช้ถูกปะ เนี่ย cash flow นะครับพอ 5,000 มาใช้ปุ๊บพอร์ตเหลือ 50,000 เท่าเดิมใช่ไหมครับพอพอร์ตเหลือ 50,000 เท่าเดิมปุ๊บ เราก็เอา เทรดให้ได้ 5,000 อีกแล้วก็ 5,000 มาใช้นี่คือกระแสเงินสดเนาะนะครับเทรดแบบนี้ดีไหมคือมันดีมาก นะครับเนาะเพราะในระยะแรกผมก็เทรดแบบนี้แหละนะครับเนาะเอาตังค์มาใช้นะครับแต่ว่าพอผมเทรดไปสักระยะหนึ่งผมเริ่มเห็นจุดก็คือว่า เฮ้ย เราจะเอาแค่ 5,000 ไปตลอดชีวิตหรอ นะครับผมก็เลยทำโปรเจกต์ปั้นพอร์ตจาก 1,000 เหรียญไป 10,000 เหรียญ ใน2ปีนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไว้ใน YouTube แล้วนะก็ลองไปเรียนดู นะครับซึ่งถ้าใครต้องการ cash flow และบวกกับ กำไรตรงนี้ด้วยนะครับผมแนะนำให้ จริงๆแนะนำให้มี2พอร์ตเลยนะ นะแมวนิดนึงนะน้องแมวนะครับแนะนำให้มี2พอร์ตนะครับนะ ก็คือพอร์ตหนึ่งเนี่ยเราเอามาเทรด cash flow นะครับอีกพอร์ตหนึ่งนะครับเราเนี่ยผมแนะนำให้มาเทรดแบบ asset นะครับเทรดแบบ asset นะครับ asset คืออะไรนะครับ คือเทรดแบบสินทรัพย์นะครับสินทรัพย์ก็คือเราปั้นพอร์ตไปเลยนะครับเราปั้นจาก 5,000 50,000 อย่างเงี้ย เราปั้นไปเลยครับปั้นไปเท่าไหร่ ปั้นไป 70,000 เนี่ยนะครับปั้นไป 100,000 อย่างเงี้ย นะครับปั้นพอร์ตไปเลยนะครับปั้นเพื่ออะไรนะครับ ปั้นเพื่อที่ ถึงจุดจุดหนึ่ง เรามีทุนเยอะพอเราสามารถเอาพอร์ต สินทรัพย์ของเราเนี่ย มาเทรดแบบ cash flow ได้ แล้วด้วยพอร์ตที่มันโตขึ้นเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะขึ้นนึกออกปะไอ้ 5,000 เนี่ยก็คือ 10% ไง ถูกไหมครับ ถูกไหมแต่ถ้าเกิดพอร์ตคุณสมมติพอร์ตคุณ100,000 บาท นะครับ <coughs> พอร์ตคุณ100,000 บาทนะครับคุณก็จะได้เท่าไหร่ 10% ของ100,000 บาทก็คือ 10,000 ถูกไหม เห็นไหมครับคือมันจะโตขึ้น2เท่าเลยนะครับก็ลองบริหารเงินในพอร์ตแล้วก็ ลองแบ่งดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับคุณสะดวกแบบไหนก็แนะนำให้มี2พอร์ตเนาะในการเทรด นะครับเนาะเพื่อที่จะ มีพอร์ตไว้เทรดแก้คันมือด้วยก็ดี นะครับเนาะก็แนะนำนะครับเนาะจะเป็น100เหรียญก็ได้นะครับคือ ที่แนะนำก็พอร์ต100เหรียญแบบเนี้ยนะพอร์ต100เหรียญอย่างเงี้ยนะครับ พอร์ต100เหรียญคุณจะเอาไว้เทรดทำสถิติก็ได้นะครับเทรดทำสถิตินะครับ นะครับคืออ่ะคุณเรียน คอร์สเรียนของผมมานะเรียนคลิป YouTube ของผมมาได้เทคนิคการเทรดใช่ไหมครับ Demand Supply คุณก็เปิดพอร์ตนะ100เหรียญนะครับแล้วคุณได้โบนัสด้วยใช่ปะก็เป็น200เหรียญนะครับแล้วก็ได้ห้อง VIP ด้วยคุณก็เอาพอร์ต100เหรียญนะ มาเทรดตามผมเป๊ะๆเลยแล้วคุณจะเห็นว่าพอร์ต100เหรียญมันโต1สัปดาห์เอาแน่ๆเลย1สัปดาห์เป็น105เหรียญขั้นต่ำอันนี้ตามคอนเซปต์นะ ให้เรามองเป็นคอนเซปต์นะ 5% นะครับ มองเป็นคอนเซปต์นะ มองเป็นคอนเซปต์นะครับ 5% ต่อ week นะ โอเคไหม มองเป็นคอนเซปต์นะ คือคุณทำได้อะ คุณแม่งโคตรเก่งอะ 5% ต่อ week เดือนหนึ่ง 20% 5 เดือนเท่าไหร่5 เดือน 100% การทบต้นทบดอกเป็นอะไรที่ทรงพลังมากนะครับที่ผมเทรดได้ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะผมเทรดแบบ cash flow เทรดแล้วเอาเงินไปใช้ เทรดแล้วเอาเงินไปใช้นะครับผมเทรดด้วยทบต้นทบดอกนี่แหละ มันอัศจรรย์มากนะคุณ ตอนแรกๆการเทรดแบบทบต้นทบดอกเนี่ยมันอาจจะแบบ เรียกว่าไงเดียโอ้โหทรมานอะทรมานแบบ นึกออกปะเงินก็ถอนมาใช้ไม่ได้ นึกออกไหมตีกราฟเดิม เงินก็ถอนมาใช้ไม่ได้ โอ้โหช่วงแรกนะ ถอนมาใช้ไม่ได้ช่วงฝึกด้วยโอ้ยตกมั่ง ขึ้นมั่งตกมั่ง แต่คุณรู้ปะถึงจุดจุดหนึ่งที่พอร์ตคุณโต มันขึ้นแบบนี้เลยนะ ขึ้นแบบ นี้ นึกออกปะ ขึ้นสุดๆเลย นะครับ ผมแนะนำนะ ให้คุณลองฝึกนิสัยทำสถิติแล้วก็เทรดแบบ 5% ต่อสัปดาห์ นะครับ เนาะ คือมันเร็วกว่าการลงทุนอื่นเนาะเพราะว่าตลาด Forex มันเป็นตลาดที่เร็ว นะครับและเราก็สามารถทำ 5% ได้ต่อสัปดาห์แบบง่ายมากๆนะครับถ้าเกิดคุณได้อ่านหนังสือนะผมแนะนำนะลองไปอ่านหนังสือด้านการลงทุนในหุ้นการเก็บสินทรัพย์ก็ได้นะครับคุณจะเห็นว่า ในแทบ ทุกๆธุรกิจเลยนะครับการที่คุณได้ปันผล 10% ต่อปี นะในธุรกิจอื่นนะครับการทำการลงทุน Access ประเภทอื่น 10% นะครับต่อปี 10% ต่อปีคือคุณนะ you are God เลย นึกออกปะ คุณลงทุนในสินทรัพย์อื่นนะคุณได้ 10% ต่อปีคือคุณแม่งพระเจ้าอ่ะ คุณแม่งเทพแห่งการลงทุนมาจุติชัดๆอ่ะ นึกออกไหม เหมือนผมทำอสังหาด้วยอย่างเงี้ย มีค่าเช่าอย่างเงี้ย ทำเกี่ยวกับที่ดินขายฝากที่ดินด้วย เดือนหนึ่ง 1-3% เองนะ นึกออกปะ แล้วเรื่องเงินด้วยมีความเสี่ยงเยอะแยะ ถูกไหม เอาง่ายๆเฉลี่ยทุกการลงทุนใน Access 10% ต่อปีคือคุณแม่งพระเจ้าคุณแม่งเทพอ่ะ แต่เอาจริงๆใน Forex คุณกดไม้เดียวแม่งก็ 5% แล้วป่ะ แต่สาเหตุที่คนส่วนใหญ่เทรด Forex แล้วล้มเหลวเพราะอะไร เพราะไม่รู้ไงว่าไอ้ 5% นั่นน่ะมันคือสุดยอดแค่ไหน คิดว่า 5% มันน้อยบางคนเปิดพอร์ตกับผมนะพอร์ต100เหรียญแล้วคิดว่าเอ้ยพอร์ต100เหรียญเนี่ยมันน้อย เห็นคนอื่นเขาอวดกำไรกันเนาะอวดกำไรกันแบบโอ้โหวันหนึ่ง10,000เหรียญวันหนึ่ง1,000เหรียญอยากได้แบบเขา นะครับ คืออย่าไปให้ความโลภมาครอบงำคุณนะ เพราะ keyword ในการเทรดก็คือคุณต้องทำให้ได้ 5% ต่อสัปดาห์ เรียกว่าทางใครทางมันอ่ะคนอื่นอวดยินดีกับเขา เห็นความเป็นไปได้เห็นคนสำเร็จเห็นความสำเร็จ แต่คุณต้องมาโฟกัสของตัวเองว่าโอเคฉันมีพอร์ต100เหรียญนะ ฉันควรทำได้เท่าไหร่ ฉันควรเทรดยังไง ฉันควรมีแผนการเทรดแบบไหน นี่คือสิ่งที่คุณต้องคิดและคุณต้องทำถ้าอยากยืนระยะได้นานในตลาดนี้แล้วก็ผมอยากให้คุณอยู่ได้นานๆอยากให้เทรดไปตลอดชีวิตเลย แบบมีกำไรตลอด ผมก็แนะนำแบบนี้นะครับสังเกตดูนะใครอยู่ในห้อง VIP ด้วยกันนะ 2-3 วันมาเนี่ย ไอ้ช่วงเนี้ย วันที่23เอ้ย วันที่8จนถึงวันที่9อย่างเงี้ย7น่ะวันที่5 5ถึง9เนี่ย5ถึง8เนี่ย3วันเราไม่ได้เทรดเลยนะ3วันไม่ได้เทรดเลยนะใครอยู่ในห้อง VIP เนี่ย ถูกไหม3วันไม่ได้เทรดเลย นะครับ นะ เนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกว่า3วันเนี่ยไม่ได้เทรดเลย นะครับ3วันไม่ได้เทรดเลย นะครับ หลักๆเนี่ยเห็นไหมพอจังหวะมาเราได้แล้ว2ไม้ 10% ละ ต่อวีคนี้ 10% ละเมื่อวานวันเดียว 10% เนี่ยถือลากยาวมาเมื่อกี้ก็ 15% ละวีคนี้ you are God อ่ะ 15% ต่อวีคนี้คุณได้ 10% 5% 10% คือคุณพระเจ้าแล้ว ให้คุณดีใจแล้วก็ยินดีกับทุกความสำเร็จ ที่คุณมีและคุณได้รับ จากตลาดนี้นะครับเพราะถ้าคุณยินดีกับสิ่งไหนสิ่งนั้นก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ นะครับก็อยากทุกคนเนี่ยยินดีกับทุกกำไรที่ได้รับ นะครับและเฉลิมฉลอง ทุกความสำเร็จ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็ สำหรับ เหมือนอย่างที่บอกเนาะจะมีห้อง VIP แล้วก็คอร์สเรียนเนาะจะเป็นโปรโมชั่นนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ไว้ใครต้องการเรียนนะครับก็แคปหน้าจอนี้ นะครับแล้วก็มาสมัครกับแอดมินได้ นะครับต้องบอกว่าราคา 15,900 นะครับเป็นราคาที่ ถ้าคุณจะคิดว่าถูกมันก็ถูก คิดว่าแพงมันก็แพงยังไงดูเป็นนามธรรมจัง ถ้าคุณคิดว่าทั้งชีวิตนี้ไม่มีทางหาได้แล้ว 15,900 มันจะแพงมาก แต่ถ้าคุณคิดว่าฉันจะทำเงินเดือนละแสนบาทขึ้นไปจากตลาด Forex การลงทุน 15,900 ผมเลยว่าเป็นการลงทุนที่ เล็กน้อยมากสำหรับคุณ นะครับ โอเคไหมนะแล้วแต่มุมมองใครมุมมองมัน ถ้าคุณลงทุนได้ คุณเสียสละคุณแลกแล้วมาลุย ราคานี้เศษตังค์ เพราะ หลายคนเรียนแล้ว ทำกำไรได้ มากกว่านี้10เท่า บวกบวกบวกเลย นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ แนวคิดดีๆนะครับไปปรับใช้เทคนิคดีๆในการเทรดแล้วก็ในการใช้ชีวิตเนาะ นะครับก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ